สวัสดีครับผมนะครับผมธรรมพลประภาสายนะครับ ก็ตำแหน่งในศรีกรุงโบรกเกอร์ก็คือรองกรรมการฝ่ายบริหารระดับแพลตินัมนะครับหนึ่งสองบวกนะครับ ก็ทำหลายๆอย่างนะครับผมเป็นพ่อค้านะครับ แต่ก็จะมีในส่วนของขายหนังสือบนสะพานลอย ซึ่งเวลาเทศกิจมานะ เราก็จะต้องหอบหนีไม่ให้โดนค่าปรับนะครับ คือต้องย้อนไปก่อนนะว่าตอนที่สมัยนั้นคือคุณพ่อป่วยนะครับ ผมก็ค้าขายก็วิ่งขึ้นวิ่งลงกรุงเทพสุรินทร์นะครับ ผมเพื่อจะดูแลท่านนะครับ สุดท้ายท่านก็จากไปแต่โดยที่ไม่มีประกัน ก็ต้องจำฝังใจว่าเราจะต้องไม่ลำบากเหมือนพ่อนะครับฉะนั้นก็เลยอาจจะซื้อประกันให้กับพ่อแม่แฟน ก็เลยมีโอกาสได้เดินไปที่บริษัทประกันนะครับ เพื่อจะซื้อประกันให้กับพ่อแม่แฟน แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ แต่มีวันหนึ่งก็มาเจอเจอกับคนที่เปิดโอกาส ให้เข้าสู่ธุรกิจนี้ก็คือพิพัฒน์คุณสมบัติ ซึ่งพี่เขาได้แนะนำเป็นตัวแทนซื้อประกันชีวิตให้กับตัวเองหรือครอบครัวคุณก็ก็คุ้มแล้ว ก็เลย เป็นตัวแทนก่อนแล้วค่อยมาสมัครศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ ทีมเรามีห้องเรียนตั้งแต่เช้านะครับ ยันเย็นเลย ยันมืดเลย ฉะนั้นคือในส่วนของทีมงานที่ไม่มีเวลาเนาะช่วงเช้าก็มีช่วงเย็นนะครับเรามีห้องแม้กระทั่งห้องอนุบาล และเรามีกิจกรรมนะครับไม่ว่าเป็นงานสัมมนาแม้กระทั่งงานบุญเราก็มีจัดกิจกรรมให้ทีมงานบ่อยครั้งนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ ผมก็เชื่อว่าความสำเร็จเนาะ หลายๆคนนะครับที่จากบ้านเนาะจากบ้านนอกมาเข้ามาเมืองหลวง เพื่อจะมาแสวงหาความฝัน ซึ่งผมมองว่าผมผ่านจุดนั้นมาแล้ว มีความหวังว่าจะกลับไปดูแลคนที่บ้านนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือเราอยู่ไหนก็ทำได้นะครับ ขอแค่มีมือถือเครื่องเดียว และก็มีในส่วนของอินเทอร์เน็ตก็สามารถทำงานได้แล้วครับผม ต้องย้อนกลับไปตอนที่ผมสมัครใหม่ๆนะครับ จะมีซีดีให้หนึ่งแผ่นนะครับ ซึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมไม่สนใจอยู่แล้ว เพราะว่าผมขายประกันชีวิตได้คอมมิชชั่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า แต่ด้วยที่ผมเข้าไปที่ศรีกรุงบ่อยๆ ก็จะเจอเฮีย เฮียก็จะบอกว่าให้หันมาสร้างทีม ซึ่งตอนนั้นผมเองก็คิดว่าได้แค่เดือนละ หมื่นห้าพัน ก็ดีใจแล้ว ด้วยระบบที่ดีเยี่ยมและทีมงานที่สุดยอด ทำให้ผมมี Passive Income เดือนหนึ่งเกิน หก หลัก และมีทีมงานติดตัว สองร้อยหกสิบเจ็ด ท่าน ทั้งทีม หนึ่งหมื่นห้าพัน ท่าน และมีเบี้ยประกันประมาณ สิบ ล้าน ต้องขอบคุณทีมงานทุกท่าน ขอบคุณโค้ชตลอดเส้นทาง ขอบคุณครับ ก็อยากจะบอกคนที่ดูคลิปนี้นะครับผมว่าคนที่ไม่เป็นนะครับ ไม่เก่งไม่รู้เรื่องเลย เรายินดีที่จะช่วยสอนงานให้นะครับ สอนจับมือทำจนกระทั่งเป็นงานนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้ไกลเรามีทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ ผมจบแค่ป หก นะครับ เป็นพ่อค้า ผมยังทำได้เลย ฉะนั้น ทุกท่านทำได้แน่นอนครับ ยินดีที่จะแบ่งปันให้นะครับ